ประวัติศาสตร์ของสังคมทุกแห่งหนจวบจนทุกวันนี้เป็นเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างชนชั้น คือประโยคบางส่วนที่มาจาก The Communist Manifesto หรือในชื่อไทยคือแถลงการณ์พรรคคอมมิวนิสต์อันเป็นผลงานแนวคิดทางสังคมที่เขียนขึ้นโดยคาร์ล มาร์กและฟริส เองเกลหลังการประชุมองค์กรสันนิบาตคอมมิวนิสต์ในช่วงเดือนธันวาคมปี 1846 ถึงเดือนมกราคมในปี 1847 ก่อนจะมีการตีพิมพ์เผยแพร่ในเดือนต่อมาณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษและกลายเป็นจุดเริ่มต้นอุดมการณ์ทางสังคมที่ส่งผลต่อโลกในช่วงศตวรรษที่ 20 เช่นเดียวกับแนวคิดประชาธิปไตยที่เริ่มต้นในช่วงศตวรรษที่ 5 ในนครรัฐกรีกโบราณก่อนจะวิวัฒนาการจนแพร่หลายกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบอบการปกครองแบบสากลของสังคมโลกซึ่งทั้งสองสิ่งที่กล่าวมานั้นล้วนเป็นแนวคิดที่ถูกนำมาใช้ในการตอบโต้กับระบอบอำนาจเก่าที่คอยกดขี่ขูดรีดทำร้ายผู้คนที่อยู่ภายใต้การปกครองนำไปสู่การต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่ถูกลิดรอนอย่างไม่เป็นธรรมซึ่งการต่อสู้ทางสังคมในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้นต่างก็มีจุดเริ่มต้นมาจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นเป็นทั้งแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนและเป็นชนวนเหตุให้ใครคนหนึ่งลุกขึ้นมาเรียกร้องนำพาผู้คนต่อสู้กับความอยุติธรรมจนส่งผลต่อสังคมและการล่มสลายของอำนาจเก่าวันนี้ Abdulthaitube จะขอนำทุกท่านไปรู้จักจุดเริ่มต้นที่นำพาให้บุคคลสำคัญลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพกับ 5 จุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การต่อสู้เพื่อประชาชน 1. มหาตมะ คานธีกับจุดเริ่มต้นบนตู้รถไฟ อย่างที่ทราบกันดีว่ามหาตมะ คานธีคือมหาบุรุษผู้เรียกร้องเอกราชและความเสมอภาคด้วยสันติวิธีแต่หารู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นนั้นมาจากเหตุการณ์บนสถานีรถไฟในแอฟริกาใต้ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี 1893 คานธีในวัย 24 ปีประกอบอาชีพเป็นทนายความได้เดินทางมาที่แอฟริกาใต้เพื่อมาเป็นนักกฎหมายประจำบริษัทดาดาอับดุลลาที่เข้ามาเปิดกิจการอยู่ที่นั่นในช่วงที่อังกฤษยังปกครองแอฟริกาใต้เขาได้ซื้อตั๋วรถไฟชั้นหนึ่งซึ่งเป็นตู้รถไฟที่มีความหรูหราสะดวกสบายตามอัตราค่าบริการที่สูงแต่กลับถูกพนักงานตรวจตั๋วและผู้โดยสารซึ่งเป็นชาวอังกฤษไล่ลงจากสถานีรถไฟให้ไปอยู่ที่รถไฟชั้น 3 ซึ่งเป็นตู้รถไฟชั้นธรรมดาราคาถูกไร้ซึ่งความสะดวกสบายโดยอ้างว่าตู้รถไฟชั้นหนึ่งมีไว้สำหรับคนผิวขาวเท่านั้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คานธีตระหนักได้ว่าไม่เฉพาะแค่ชาวอินเดียเท่านั้นที่ถูกข่มเหงโดยเจ้าอาณานิคมชาวแอฟริกาเองก็ถูกกระทำไม่ต่างอะไรกับสัตว์นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้กับความอยุติธรรมเพื่อเรียกร้องสิทธิของชาวอินเดียในแอฟริกาก่อนจะพัฒนาจนไปสู่การเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษแบบอหิงสาภายใต้คำว่าสัตยาเคราะห์อันเป็นชื่อขบวนการต่อสู้ของชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษแห่งอินเดีย 2. ดร.ซุนยัตเซ็นกับจุดเริ่มจากนิทานที่ได้ฟังในวัยเด็ก บิดาแห่งประชาธิปไตยจีนผู้บุกเบิกการปฏิวัติประชาธิปไตยหรือผู้นำการโค่นล้มราชวงศ์ชิงล้วนแล้วแต่เป็นฉายาของดร.ซุนยัตเซ็นผู้จุดประกายให้เกิดความเคลื่อนไหวของประชาชนในการต่อต้านรัฐบาลศักดินาของราชวงศ์ชิงที่ปกครองประเทศแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และนับวันกลับยิ่งทำให้ประเทศเสื่อมถอยจนนำไปสู่เหตุการณ์การปฏิวัติซินไห่ในปี 1911 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดราชวงศ์ของชาวแมนจูที่ปกครองแผ่นดินจีนยาวนานมาเกือบ300 ปี แต่หากย้อนกลับไปในช่วงชีวิตวัยเด็กที่แร้นแค้นในครอบครัวชาวนาซุนยัตเซ็นในวัย10 ขวบซึ่งอยู่ในช่วงวัยกำลังเรียนรู้เขามักจะได้ฟังเรื่องเล่าจากนักรบเฒ่าผู้หนึ่งที่เคยร่วมขบวนการไท่ผิงเทียนกัวซึ่งเล่าเป็นนิทานวีรกรรมการโค่นล้มราชวงศ์ชิงให้เด็กๆในหมู่บ้านฟังเสมอโดยนิทานที่ว่านั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงปี 1843 ถึง 1864 หลังสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 สภาพสังคมจีนเริ่มเสื่อมทรามลงประชาชนอดอยากกระทั่งชายหนุ่มผู้ได้รับแนวคิดทางคริสตศาสนานามว่าหงซิ่วฉวนได้ก่อตั้งสมาคมไหว้พระเจ้าเพื่อเผยแพร่แนวคิดเรื่องสิทธิความเสมอภาคและเรียกร้องให้ประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้กับระบอบศักดินาเก่ากระทั่งหงซิ่วฉวนรวบรวมพรรคพวกได้มากกว่า10,000 คนก็ได้ก่อการปฏิวัติขึ้นที่หมู่บ้านจินเถียนอำเภอวุ้นผิงมณฑลกวางสีและก่อตั้งราชวงศ์ไท่ผิงเทียนกัวอันมีความหมายว่าเมืองสงบสุขแห่งสวรรค์ขบวนการไท่ผิงเทียนกัวที่กำลังพัฒนาไปได้ด้วยดีกลับต้องชะงักงันมาจากความขัดแย้งกันภายในกลุ่มจึงเปิดโอกาสให้กองทัพรัฐบาลชิงบุกโจมตีจนนำมาสู่การล่มสลายของขบวนการไท่ผิงเทียนกัวซึ่งเรื่องราวดังกล่าวที่ดร.ซุนยัตเซ็นได้ฟังในวัยเด็กบวกกับสภาพความเป็นอยู่ในสังคมเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ดร.ซุนยัตเซ็นมีแนวคิดต่อต้านราชวงศ์ชิงจนนำไปสู่การปฏิวัติโค่นล้มในที่สุด 3. Che guevara กับจุดเริ่มต้นการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ สัญลักษณ์ของขบวนการปฏิวัติทั่วโลกคงหนีไม่พ้นภาพของเอร์เนสโต che guevara หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ che guevara ชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิวัติแนวสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ที่มีชื่อเสียงในช่วงยุคสงครามเย็นเขาเป็นวีรบุรุษแห่งอเมริกาใต้อีกด้านเขาก็เป็นศัตรูของสหรัฐอเมริกา แต่ก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการปฏิวัติ che guevara ในวัย 20 ปีเขาได้เดินทางข้ามลาตินอเมริกาในปี 1950 โดยการขับมอเตอร์ไซค์จนได้มาเจอเหมืองแร่ทองแดงที่ชื่อว่าโชคุยคามาตาซึ่งเป็นบริษัทอเมริกันที่เข้ามาทำกิจการในประเทศชิลีซึ่งทำให้เขาได้พบเห็นชีวิตความเป็นอยู่อันแร้นแค้นและเสี่ยงอันตรายของคนงานเหมืองที่ทำงานหนักเพื่อแลกกับค่าแรงอันน้อยนิดทั้งที่เหล่าคนงานก็ล้วนเป็นชาวชิลีแต่กลับไม่ได้เป็นเจ้าของของทรัพยากรของประเทศ จากการเดินทางทั่วทวีปลาตินอเมริกาของ che guevara ก็ได้มาลงเอยที่กัวเตมาลา ซึ่งในขณะนั้นประธานาธิบดีจาโคโบ อาเบกุสมาน ของกัวเตมาลาก็ได้ออกกฎหมายปฏิรูปที่ดิน ซึ่งได้ขัดกับผลประโยชน์ของบริษัทอเมริกาทำให้รัฐบาลอเมริกาตราหน้าว่าอาเบสเป็นคอมมิวนิสต์ อีกทั้งอาเบสยังได้รับการสนับสนุนจากเช็กโกสโลวาเกีย ซึ่งเป็นชาติฝั่งสหภาพโซเวียตจึงเป็นข้ออ้างให้ทางสหรัฐได้กำจัดอาเบสแล้วเลือกนายทหารที่สนับสนุนอเมริกาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัวเตมาลาสร้างความไม่พอใจให้กับ che guevara และนั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเรียกร้องให้ประเทศในแถบลาตินอเมริกาลุกขึ้นมาปฏิวัติขับไล่อิทธิพลอเมริกาออกไปจากประเทศ 4. มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์กับจุดเริ่มต้นบนรถเมล์ของหญิงผิวสี หากกล่าวถึงมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์เขาคือนักกิจกรรมทางสังคม ศาสตราจารย์ที่มีบทบาทสำคัญในขบวนการเรียกร้องสิทธิพลเมืองและความเสมอภาคของชาวผิวสีในช่วงกลางทศวรรษ 1950 อีกทั้งเขายังได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1964 ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสิทธิเพื่อชาวอเมริกันผิวสีเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในปี 1955 ที่เมืองกอเมอรีหลังจากที่โรซาพาร์คเลิกงานมาด้วยความเหนื่อยล้าและกำลังนั่งอยู่ในรถประจำทางเพื่อที่จะกลับที่พัก จู่ๆเธอก็ถูกผู้โดยสารซึ่งเป็นชายผิวขาวสั่งให้เธอลุกจากที่นั่งแต่เธอกลับปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎหมายอเมริกาตอนใต้ในช่วงนั้นจึงทำให้เธอนั้นถูกดำเนินคดีเมื่อข่าวการจับกุมโรซาพาร์คถูกเผยแพร่ได้จุดชนวนให้มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์และชาวอเมริกันผิวสีออกมาเรียกร้องพร้อมทั้งคว่ำบาตรระบบขนส่งมวลชนในเมืองกอเมอรีเป็นเวลา 381 วันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างรุนแรงจนศาลฎีกาตัดสินว่าการแบ่งที่นั่งบนรถโดยสารขัดต่อรัฐธรรมนูญในปี 1956 ซึ่งนับเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ครั้งแรกในการเรียกร้องสิทธิและความเสมอภาคของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ทั้งยังเป็นก้าวแรกที่นำพาให้ชาวอเมริกันผิวสีลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิพลเมืองที่พวกเขานั้นพึงจะมีเฉกเช่นชาวอเมริกันคนอื่นภายในประเทศ 5. อองซานซูจีกับจุดเริ่มต้นไปเยี่ยมแม่ที่ล้มป่วย ไม่มีใครไม่รู้จักสตรีผู้หาญกล้าที่ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยจากรัฐบาลเผด็จการทหารนามว่าอองซานซูจีเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1991 ก่อนหน้าที่เธอจะกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของชาวพม่าเดิมนั้นเธอเป็นเจ้าหน้าที่ในกระทรวงการต่างประเทศของภูฏานก่อนจะผันตัวมาเป็นนักเขียนอิสระกระทั่งในเดือนมีนาคมปี 1988 เธอได้เดินทางกลับพม่าเพื่อมาเยี่ยมแม่ที่ล้มป่วย ซึ่งสถานการณ์ภายในประเทศพม่าในขณะนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายจากการที่นักศึกษาและประชาชนออกมาเดินประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย แต่การเดินประท้วงในครั้งนี้กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมของชาวพม่า เมื่อรัฐบาลได้ใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามอย่างรุนแรง จนมีผู้เสียชีวิตไปมากกว่าพันคน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาและประชาชน เหตุการณ์ดังกล่าวจึงเป็นที่รู้จักกันในชื่อ 8888 หรือการปราบปรามประชาชนในวันที่ 8 สิงหาคม ปี 1988 อองซานซูจีที่บังเอิญอยู่ในเหตุการณ์การสังหารประชาชนโดยทหารจากรัฐบาล พร้อมกับได้เห็นภาพที่เหล่านักศึกษาชายหญิงที่ได้รับบาดเจ็บจากการเดินประท้วง หรือแม้แต่หมอที่กำลังรักษาผู้บาดเจ็บถูกสังหารไปต่อหน้าต่อตานำพาให้เธอซึ่งเป็นบุตรสาวนายพลอองซาน บิดาแห่งการต่อสู้เพื่อเอกราชของพม่า ตัดสินใจเข้าร่วมการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยแก่ประเทศพม่า